รู้ไปบอกหน่อยได้ไหม
พูดถึงแฟชั่นโชว์ในวันนี้ค่ะ
Oh my god
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
Tonight อีกนิดนึงจะ night แล้วนะ
อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานวันนี้
โอ้โห สุดยอดมากๆหมุนให้ดูนิดนึงได้ไหมหมุนให้ดูนิดนึงได้ไหมทุกคนดูสิ
คือจริงๆก็คือมันเป็นการผสมผสาน ศิลปะนะคะระหว่างด้านการ แพทย์แล้วก็
Oh my god
ในเรื่องของแฟชั่นจริงๆเลยค่ะ ซึ่งเมืองไทยก็ยังไม่เคยจัดเนาะสมัย เมืองนอกก็มีกันอยู่แล้วเป็นการ collab แบรนด์แล้วก็ในเรื่องของความงามอะไรแล้วก็มีแฟชั่นโชว์ใช่ไหมคะแต่ว่าในเมืองไทยก็ยังไม่มีวงการศัลยกรรมวงการแพทย์ที่มาทำอะไรแบบนี้เราก็อยากจะ สื่อสารไปกับประชาชนแล้วก็หลายๆคนว่าเฮ้ยโอเคด้านความงามอะค่ะก็จริงๆด้านการแพทย์อะมันสามารถผสมผสานไปกับแฟชั่นได้เลยมันส่งเสริมกันได้เลยค่ะ
วันนี้เป็นคอลเลกชันเกี่ยวกับยังไงคะ
ก็เป็น2แบรนด์ที่ร่วมมือกันกับเราอะนะคะคืออินทิรากับ Insomnia นะคะซึ่ง2แบรนด์เนี่ยก็มี character ที่แตกต่างกันชัดเจนนะคะก็ มีความน่ารักมีความเซ็กซี่นะคะเข้ากับการ present ของ body ของคนได้อย่างดีนะคะวันนี้ก็ได้ลูกสาวของ SLC ทั้งนั้นเลยนะคะหน้าตาคุ้นๆกันทั้งนั้นเลยก็คืออาจจะมีในเรื่องของการ reshape ของ body บ้างหน้าอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาโชว์ไว้ให้เห็นว่าเอ้ย แฟชั่นกับด้านการแพทย์มันมีความเป็นธรรมชาตินะถึงทำมาแล้วมันก็สวยนะไม่ต้องทำใหญ่ทำตู้มทำให้แบบเป็นแฟชั่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ลุลาล่ะคะเรามีความรู้สึกยังไงคะมาร่วมงาน
ค่ะ อ๋อวันนี้อยากจะดีใจกับ SLC ด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นอีกโชว์หนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากคือแฟชั่นกับความสวยอะ beauty อะไรเงี้ยมันเป็นของคู่กันแล้วเรารู้สึกว่านางแบบทุกคนหรือว่าทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของ SLC อะอยู่ในงานนี้แล้วคือเขามีความสวยเป็นของตัวเองเป็นบุคลิกแบบโดดเด่นเฉพาะของตัวเองอะไรเงี้ยเราทุกคนก็มีความสวยแล้วแล้วเรามันนั่งดูโชว์แล้วเราก็รู้สึกภูมิใจแทนค่ะคือเสื้อผ้ามันมีความเซ็กซี่ผสมกับความเท่อะ
เอ
เออแล้วก็เลยทำให้ทุกคนดูโดดเด่นมากๆวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมงานแล้วก็เป็นงานที่แบบสนุกมากๆเลยค่ะดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เรียกว่าผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยใช่ไหมคะพี่ลุลา
อา ค่ะ <chuckles>
ก็เราว่าเพศอะไรก็ได้อะสวยหมดเลยแบบแม้กระทั่งน้องตะวันแดนเซอร์ที่ใส่แบบออกมาเต้น Vogue อะไรเงี้ยเราว่าทุกคนมีความสวยหมดแต่ว่าเราชอบที่เหมือนทุกคนเขามี
ค่ะ
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์ของตัวเองมองกระจกแล้วเราอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรที่เรารู้สึกว่ามองกระจกแล้วมีความสุขมากขึ้นน่ะเออแล้วเราทุกคนมาที่ SLC ก็ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นน่ะก็เลยคิดว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบเหมือนครอบครัวมาแล้วรู้สึกอุ่นใจอะค่ะ
<chuckles> ค่ะร้อนไปหน่อยนะคะวันนี้
ในฐานะที่
ไม่เป็นไร
ในฐานะที่
<laughs>
ค่ะ
พี่ลุลาก็เคยเป็นทำที่ SLC เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกอะเข้ามาแล้วเหมือนเป็นครอบครัวอะค่ะอุ่นใจแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องสวยเหมือนใครอะเราแค่บอกคุณหมอว่าเราอยากได้อะไร <chuckles> ดูกระจกแล้วเรารู้สึกมั่นใจกับอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่ก็จะจัดการให้หมดเขาใช้คำว่าอะไรแบบสวยแบบ custom made อะ
อ่า
ค่ะ <chuckles>
คุณหมอฝากหน่อยค่ะ
ก็ฝากนะคะว่าจริงๆการอย่างที่บอกนะคะการผสมผสานระหว่างศิลปะทางด้านการแพทย์นะคะกับในเรื่องของแฟชั่นเนี่ยทำได้เลยนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นใครเลยเราเป็นตัวของเราเองนี่แหละนะคะแล้วก็ สามารถ มี taste ในการแต่งตัวได้ ไม่ต้องโป๊มากไม่อย่างวันนี้ที่แฟชั่นเนี่ยคือจริงๆโป๊มาก ถ้าดูเป็นโป๊นี่คือโป๊มาก แต่ว่าเรามีวิธีหรือ taste ในการนำเสนอที่ให้ดูแบบว่าน่ารักแล้วก็เป็นตัวของตัวเองในแต่ละคนได้เลยอะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณคุณหมอนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ถ่ายภาพนิ่งดิเสิร์ต